น้องจับแบบ
เดี๋ยวคุณแม่มาดุ
ตอนนั้นตอนมันจับมันจับถืออยู่เลย น้องดูจับแบบนี้ น้องจับแบบแนน น้องทำแบบนี้นี่จับแบบนี้ นี่น้องเอาตรงนี้ สิตอบ โลกจะของจังไร เจ้าหน่อยมันเพราะว่า
ปิ๊บ
จับจุ๊บจุ๊บปี
ปิ๊บ
มันตบ
โอ้ยแนนอยากอายคู่แน่สู
มา โอ้ยไว้มันเนาะ
ไว้แตกยัง
โอ้ย นี่หล่ะมันสิจำ แล้วจุ๊บซื่อๆกับจุ๊บปีเหรอ
อะไรจุ๊บปิ๊ก่อนจุ๊บปิ๊จุ๊บปิ๊
อ่ะน้องจับแบบนี้แค่ให้มันจับให้มันถือกับพ่อแล้ว
จุ๊บปิ๊
เขาฝึกกล้ามเนื้อมือเขาไม่มีถูกมีผิด
อ่ะ น้องดูน้องจับแบบนี้ น้อง
จับแบบเจ๊แนนเร็ว
กูว่านะนี่ก็สิได้
จับแบบนี้